ดูรูปปกหน่อยครับ
ดูรูปปกนะนี่
ดูจริงเลย
ดูรูปปกนะชัดเจนหรือเปล่า รูปปกเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
คนยิงกัน
ต้องถอยออกหน่อยลุงมันเบลอร์นิดนึง
เดี๋ยว
โอเคครับโอเค เก่ามันเบลอร์โอเคครับผมชัดเจน
ชัดเนาะในรูปปก
นี่ฮะปกมาแล้วนะ
เนาะ วันเกิดลงทีวันที่เท่าไหร่5เมื่อคืนประภัยพรสาดาเมื่อคืนฝันว่าลุงเขียนเลขให้ เลขอะไรเนาะ
ข้างบนหน่อยลุงทางนี้หน่อยขึ้นมาหน่อยนี่ปกโอเค ดูรูปปกครับ
มะม่วงหิมพานต์มี8 เม็ด ด้านล่างอ๋อ เอาลองนับดูลองทำดูอะ มะละกอสุกหลายลูกเกี่ยวกับเลข0นั่นแหละ0มาแล้ว
โอเคครับ
ตั้งต้นที่สตาร์ทที่90ก่อนละมะละกอ
โอเคครับลุง
นามมะละกอก็9ถ้ามีลูกสุกก็มีเลข0อยู่แล้ว มีของกลมๆด้วยขวดกลมๆแล้วก็รูปทรงมะม่วงหินมะพร้าวถ้าเราดูดีๆน่าจะเป็นเลข อยู่ประมาณเมื่อกี้เขาออก6 6 3งวดนี้น่าจะเป็น9ได้
ครับ
ตั้งต้น0กับ9นี่ต้องมาคู่แล้วตัวหนึ่ง แต่6กับ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะปัญหากัน นี่เราจะเอาอะไรใส่อีกวันนี้ มันชอบ
อร่อยนะมะม่วงหิมพานต์เนี่ย
อร่อย
<laughs> วิสาหกิจโอ้แสดงว่าปลูกเยอะแถวนู้น
ปลูกเยอะนะจ๊ะเขาทำเป็นสวนไว้อะเก็บเม็ด ฝันว่าได้กิน เห็ดเยอะมากมัน9 9กับ0กับ7ละมั้งนี่90กับ5 905 907ได้ฝันว่ากินเห็ดนะ907ได้4กับพอดี หลักหน่วยเขาไปหลุดนอกกรอบ ก็แปลกอยู่นะ8 9 3 5 6โอ้8 9 4 5 6 3เห็นไหม หรือมันจะมาโซนต่ำอีกหรือเปล่า ตัวนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอยู่ ถามว่า7มาตัวหัวจะมาไหมอ่ะ ไม่แน่นะ375มันตรงไปหรือเปล่าผมว่าน่าจะเปลี่ยนคู่บ้างอ่ะ เอาอะไรมาเสริมบ้างเพราะลักษณะเห็นไหม8 9 4เข้ามาอย่างนี้5 6 3เข้ามาอย่างนี้ รับมุกก็ น่าจะ475
ครับ
475พ.ศ. พระพันปีนะน่าสนอยู่ รับมุก63ปั๊บ อันนี้มันทะแยงมาถ้าจะกลับไป52มันก็กระไรอยู่ถ้ามา7 5 7ก็7 5 7 563หวยจะพันเกี่ยวกับพวกนี้ถ้า7มาอีกก็คงไม่ยากจากแบบนี้เดี๋ยววิจารณ์ให้ดูก่อนความผิดพลาดของเลขบนกรอบ8หลักแสนคือผิดพลาดคือหลักหน่วยเขามาหลุดนอกกรอบ เขาจะไปยังไงหรือเขาจะทำอะไรเดี๋ยวเราดูต่อทีนี้มาดูเลขล่างผมไล่ให้ฟังอ่ะ3104ออก54เราให้92แต่หวยมาออก32ชัดเจนว่าเราพลาดตรงไหน พลาดเลยอ่ะ ถือว่าพลาด เนาะ เห็นไหม หลักหน่วยเขาจะมา3104แล้วมาเข้า2ปั๊บเราไปเล่น92แต่หวยออก32เราผิดพลาดตรงนี้งวดต่อไปก็ถ้ารับมุกทะแยงก็เป็น99ตัวเดียวเลยเนี่ย
อืม
เลขล่าง99เลยถ้าออก และมีเขาว่าจะเบิ้ลด้วย พอรูปของเขาจะมาเป็นคู่เป็นคู่อยู่ เบิ้ลนะ มีโอกาสเบิ้ลนะงวดนี้ แต่เบิ้ลรอบก่อนเพราะเราต้องไปเทียบกับสเต็ปสไตล์เขาแล้วก็20 ปีย้อนหลังแล้วมาเทียบกับตรงนี้ คือ7หลักแสนเราก็ต้องไปหาดูแนวทางของเขาแล้วก็มาดูกับบันไดตัวเก่าอาจจะต่อบางครั้งอาจจะหลบเข้ากรอบ8หลักแสนคืนก็ได้หวยอะ ไม่หนีไปไหน อาจจะเติมศูนย์มาสักตัวแบบนี้ก็ได้
เริ่มต้นก็เอา99ไปก่อน
นะ ไม่รู้ว่าผมดึงเอาแบบง่ายๆ99เลย เมื่อกี้ผมไปคิดมาก ผมคิดว่าเขาจะเคลื่อนผมเลยไปเอา92ผมพูดปากเปล่าไม่ได้เขียนหรอก ผมพูดแต่วันแรกละเขาไปออก32มาใช้ตัวเก่ามาเดินร่วม เป็น32วันนี้ปกติหวยถ้าไม่ออกเลขดังเขาเนาะ29ได้ไหมเดี๋ยวไล่ดูก่อน53มา29ได้จริงๆของเขาได้อยู่29ได้91ได้95ได้99ได้อยู่ประมาณนี้เราหวยเลขล่างอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอก ถ้าเราจะคุม ถามว่าจะมา90ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน อยู่ประมาณนี้ คุยให้ฟัง
อ่า
เขาบอกว่าอายุแกน่ะ50
ครับ
แล้วก็ผมดูแกพูดไปแกบอกว่า650ซื้อตัวนี้ ก็เลย ตื่นขึ้นแล้วก็ฝันมันต่อกันนะแล้วก็ผมไปอะไร ขับรถผม ว่าจะไม่คุยก็อยากคุยให้ฟัง ขับรถ ทีนี้รถอีแตนมาชนท้าย
ครับ
ลงมาจากรถรถพังหมดเลยขับไม่ได้เลยโอ้ตาย มันไปออกไปแล้วใน3670 36คู่หน้ามันออก
ได้เปิดดูเครื่องไหม
เครื่องมันออกไปแล้ว77
อืม
เลขเครื่อง477 ถ้าชนมันเกี่ยวกับเลขศูนย์น่าจะออก70นะถ้าตามหลักเพราะเมื่อกี้ออก63วันนี้น่าจะออก70หรือ07ถ้าเกี่ยวกับฝันนะแต่ฝันแรกส่วนมากจะแม่น
โอ้แต่ภาพฝันได้ยินตัวเลขแบบนี้นี่แอดนี่จัดนะนี่แอดถ้าแอดนี่
จัดอยู่70ยังไงก็ต้องจัดละ
<laughs> กับฝันที่เท่าแก่นี่
เพราะเกี่ยวพันอยู่นะ อันนี้ผมฝันยังไม่ได้คิดเลขอะไรเลยอ่ะฝัน
ครับ
ก็เลยผมว่าน่าจะแม่นเพราะว่าหนึ่ง
นะ
เรายังไม่ได้คิดหวยคิดอะไรเลยเขาฝันบอกเรามาตรงๆขนาดนี้ก็ มาลองไปก่อนเนาะประมาณนี้
อะไรนะ
ใคร ฮะ
เขาบอกอะไรนะไอ
แกนั่งคุยได้ยินว่า50นี่ละ
อืม
ขึ้น ที่บอกหนคนบอกแต้มน่าจะไม่เกินขึ้นบนลงล่างก็ไม่เกินแต้มเนาะ50 51ก็ได้651 650ก็ได้อันนี้ฝัน
แกบอก หรือแกเอ่ยขึ้นมาเฉย
แกเอ่ยพูคุยบอกว่าไอ้เกี่ยวกับอายุแก50 ปี
ๆอืม
แล้วก็ถ้าอะไรแกจะซื้อหวยอะไรก็บอกว่า650อะไรนี่
เออ650 แค่นี้
คือเป็นเลขที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่มันหลักร้อยตัวเริ่มอ่ะ
อืม
แต่บางครั้งการไม่ชอบมันก็เป็นเลขที่ถูกนะ
ฝันนี่ส่วนตัวนะจ๊ะ
แล้วก็มา